กับหนูนิดอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อหนูนิดนะคะ หนูนิดเคยเป็นสิวนะคะ มีปัญหาสิวมาก ใช้เวลาในการรักสิวประมาณ สอง ปีนะคะ ทำยังไงก็ไม่หาย หัวนี้หลุด หัวนี้ผุด หัวนี้หาย หัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ อ่า หนูนิดรู้จักกับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้นะคะ จากการแนะนำของเพื่อนค่ะทุกคน เอ่อ เพื่อนบอกว่าเธอเป็นสิวใช่ไหม เธอรักษาไม่หาย เธอไปที่คลินิก เอ่อ ฉันเห็นแล้ว ฉันอยากให้เธอใช้สินค้าชิ้นหนึ่งนะคะ หนูนิดก็เลยตัดสินใจมีสินค้าชิ้นนี้เป็นของตัวเอง และหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ มันสามารถช่วยให้ผิวหน้าใช้เวลาเพียงแค่ สอง นาทีนะคะ ผิวหน้าที่มันเยิ้มอะค่ะ ผิวหน้ารู้สึกแบบเด้งอิ่มฟู แล้วก็ล้างหน้าได้สะอาดมากขึ้น ทำให้เราทาครีมบำรุงแล้วมันรู้สึกว่าครีมบำรุงมันซึมซาบเข้าไปในผิวมากขึ้น แล้วก็สิ่งที่ได้ประโยชน์จากผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะ ชัดเจนมากๆค่ะ ผิวหน้าจากการเป็นสิว สิวอักเสบ สิวหัวหนอง แล้วก็สิวอุดตันที่อยู่ข้างในเกิดจากการล้างหน้าที่ไม่สะอาดนะคะทุกคน สิวค่อยๆหาย แล้วก็หัวสิวที่มันฝังอยู่ข้างในใต้ชั้นผิวเวลาเราส่องกระจกด้านข้างอะค่ะ มันจะเป็นหัวนูนๆ หลายคนที่เคยเป็นจะรู้ แล้วก็หลังจากที่ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือสิวของหนูนิดอะค่อยๆหายไปนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วก็ ต้องที่หนูนิดรักเขามากที่สุดคือวันไหนที่ไม่ได้ใช้เขาอะจะคิดถึงเขามาก เพราะว่าหลังจากล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่ไม่ได้ล้างด้วยลูมิสปา ไอโอ ตัวนี้นะคะ มันจะรู้ทันทีว่าหน้าเราดูไม่ค่อยสะอาดนะคะ อยากจะฝากถึงสาวๆหลายๆคนที่มองหาอุปกรณ์ตัวช่วยในการล้างหน้า ไม่ว่าคุณจะแต่งหน้าจัดแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะลงเมคอัพหรือรองพื้นหนาแค่ไหน ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ นอกเหนือจากการล้างและทำความสะอาดผิวหน้า ตัวเขาเองยังจะช่วย cleansing เครื่องสำอางที่บนผิวหน้าโดยที่เราไม่ต้องเช็ดเครื่องสำอาง และปลอดภัย เพราะว่าส่วนประกอบของเขา เราใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันปลอดภัยกับตัวเราและผิวหน้าที่เรารักนะคะ อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆที่ได้มาตรฐาน ลองดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ สามารถตอบโจทย์และปัญหาสิว ป้องกันปัญหาการเกิดสิวเกิดฝ้าในอนาคต อย่าลืมนะคะ ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาด ต่อให้เราใช้ครีมบำรุงดีแค่ไหน ก็ยังประสบกับปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำ ผิวหน้าไม่สดใส การสร้างคอลลาเจนชั้นใต้ผิวก็จะสร้างได้น้อย ถ้าเรามีเครื่องตัวนี้กระตุ้นให้เกิดคอลลาเจนใหม่เรื่อยๆ ผิวหน้าเราก็จะดูอ่อนเยาว์อ่อนโยน เป็นเด็กอยู่เสมอทุกวัน